เลสเตอร์ซิตี้ลงสนามเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ แปด ของฤดูกาลพบกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์โดยก่อนลงสนามเกมนี้เลสเตอร์มี สิบห้า คะแนนจาก เจ็ด นัด รั้งอันดับ ห้า ของตาราง หากเกมนี้เก็บ สาม แต้มได้ จะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงทันที ขณะที่ทีมเยือนวูฟแฮมป์ตันมี สิบสาม คะแนนจาก เจ็ด นัด รั้งอันดับ แปด เบรนแดน ร็อดเจอร์ได้รับข่าวดี เมื่อได้จอห์นนี่อีแวนฟิตกลับมาลงสนาม ส่วนเจมี่วาร์ดี้และนอมบาลิตแมนดี้ได้พักในเกมยุโรปและจะกลับมาออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง เริ่มเกมมาเป็นเลสเตอร์ที่ครองบอลได้มากกว่า และมาได้ประตูออกนำไปก่อนจากจังหวะที่เดนิส ปลาตเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษ แล้วทางแม็กซ์คิวมานไปทำแฮนด์บอล เจมี่วาร์ดี้รับหน้าที่สังหารไม่พลาด เลสเตอร์ออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่ สิบห้า เกมครึ่งชั่วโมงแรกเป็นเลสเตอร์ซิตี้ที่ทำได้ดีกว่า โดยที่ทีมเยือนหมาป่ายังไม่มีโอกาสจบสกอร์เลย นาทีที่ สามสิบเอ็ด เลสเตอร์ขึงเกมรุกอยู่พักใหญ่ ก่อนที่จะได้จังหวะจบจากคริสเตียนฟุกแต่จังหวะยิงไกลของฟุกหลุดกรอบออกไป นาทีที่ สามสิบแปด เลสเตอร์มาได้จุดโทษจากจังหวะที่เจมส์จัสติน ไปโดนเอสโนลิกกองหลังหมาป่าทำฟาวล์ในเขตโทษ เจมี่วาร์ดี้รับหน้าที่สังหาร คราวนี้รุยพาติซิโอเซฟได้ เลสเตอร์ยังนำอยู่แค่ หนึ่งศูนย์ ช่วงท้ายครึ่งแรกวูฟผมบุกหนักหวังได้ประตูคืนแต่ยังไม่มีจังหวะจบสกอร์ จบครึ่งแรกเลสเตอร์นำอยู่ หนึ่งศูนย์ ครึ่งหลังเลสเตอร์เปลี่ยนเอามาร์คอัลไบตันลงมาแทนลุคโทมัสแล้วขยับเจมส์จัสตินไปเล่นวิงแบ็กฝั่งซ้าย ให้มาร์คอัลไบตันเล่นวิงแบ็กฝั่งขวาแทน นาทีที่ ห้าสิบสาม เวสลีย์โฟฟาน่าทำได้สวย ลากบอลขึ้นมาถึงแดนวูฟแล้วจ่ายต่อให้กับเจมี่วาร์ดี้ยิงมุมแคบ พาติซิโอต้องปัดข้ามคาน นาทีที่ ห้าสิบห้า เลสเตอร์เสียบอลกลางสนาม เดเนียลโพเดนพาบอลขึ้นมาแล้วไหลออกขวาให้กับเนโต้ยิงเต็มๆ อย่างเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลที่เซฟไว้ได้อย่างสวยงาม นาทีที่ ห้าสิบหก เจมส์แมดิสันพลิกบอลเข้าเขตโทษแล้วยิงด้วยขวา แต่บอลไปติดบล็อกออกหลัง นาทีที่ หกสิบสี่ เนโต้โดนจอห์นนี่อีแวนดึงล้มหน้าเขตโทษ รูเบนเนเวสรับหน้าที่ปั่นฟรีคิกบอลข้ามคานแบบไม่ได้ลุ้น นาทีที่ เจ็ดสิบ เบรนแดน ร็อดเจอร์เปลี่ยนเอาเจมส์แมดิสันออกมาพักและส่งฮาร์เวย์บาร์นลงไปเล่นแทน นาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด ทีมเยือนมีโอกาสดีที่สุดที่จะตีเสมอ เนลสันเซเมโดไหลคืนให้กับเนเวสยิงเน้นๆ แต่ชไมเคิลบินปัดไว้ได้ และแค่หนึ่งนาทีถัดมา เลอันเดอร์ เดนดองเคอร์ก็สอดเข้ามาในเขตโทษและแปเน้นๆ แต่บอลหลุดกรอบแบบกองเชียร์จิ้งจอกสยามต้องลุ้นใจหาย นาทีที่ เจ็ดสิบแปด เบรนแดน ร็อดเจอร์อัดเกมรับเพิ่มส่งเวสมอร์แกนลงมาแทนเดนิสปลาต นาที แปดสิบสอง เจมส์จัสตินกระชากไปในกรอบเขตโทษและตบกลับมาให้ฮาร์เวย์บาร์นยิงแต่ไปติดบล็อกแม็กซ์คินมาน จากลูกเตะมุมคริสเตียนฟุกได้ฮาล์ฟวอลเล่เต็มๆ แต่ก็ไปโดนจอห์นนี่อีแวนออกหลังไปอีก ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้ จบเกมเลสเตอร์เปิดบ้านเฉือนชนะวูฟแฮมป์ตันไป หนึ่งศูนย์ มี สิบแปด คะแนนจาก แปด นัด ขึ้นนำไปจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกชั่วคราว นัดต่อไปเลสเตอร์จะบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา เจมส์ แมดดิสันและเจมส์จัสตินติดทีมยอดเยี่ยมยูโรปาลีกแมตช์เดย์ที่ สาม หลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ในชัยชนะเหนือ เอส ซี บราก้าจากโปรตุเกส สี่ศูนย์ สอง ประตูจากเคเลซี่ อิเฮนาโช และอีก สอง ประตูจากเดนิส ปลาตและเจมส์ แมดดิสันทำให้ทีมจากเมืองเลสเตอร์ออกสตาร์ทได้อย่างสุดสวย สถานการณ์ในยูโรปาลีกขนาดนี้เลสเตอร์นำบราก้าอยู่ สาม คะแนน และนัดต่อไปจะออกไปเยือนบราก้า มูนิซิปาลสเตเดียม คืนวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ทีมยอดเยี่ยมทั้ง สิบเอ็ด ตำแหน่งของยูโรปาลีกสัปดาห์ที่ผ่านมา ผู้รักษาประตูเปาโลเปสจากโรม่า กองหลัง เจมส์จัสตินจากเลสเตอร์ เกรนอตทาวเลอร์จาก เอส เอล เค ลิน เคเนอร์ ออสพอนมาซาจากชิวัสปอร์ ดิเซียโนแฮปจากเฟเยนูร์ด กองกลางลีออนเบลลี่จากเลเวอร์คูเซน เจมส์เมดิสันจากเลสเตอร์ เปตอสมันทรอสจาก อี เอ เค เอเทน ซิปโก้ซิปโควิดจาก พี เอ โอ เค กองหน้า ลูคัสยูลิสจากสปาร์ตาปราก ยูซุฟยาซีซี่จากลิว